สวัสดีครับ Gold Update by Globlex วันนี้มาสายหน่อยครับ เมื่อเช้าวุ่นกันเลยนะครับ แต่ถือว่าวุ่นแบบดีๆนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์ก็เป็นไปตามที่ marketing หรือเจ้าหน้าที่เรา ให้คำแนะนำไปนะครับเราลองมาดูนะครับ ภาพโดยรวมของราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลข jobless claim แล้วก็ตัวเลข PMI นะครับจากสถาบัน ISM ออกมา ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ ถือว่าแย่ลงนะครับ แย่ลงก็น่าจะทำให้ราคาทองคำดีดแต่ปรากฏว่าราคาทองคำดีดขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่นะครับตามจุดสูงสุดได้ไม่ถึง 1,300 เหรียญซะด้วยซ้ำแค่ 1,294 เหรียญเท่านั้นเอง แล้วก็มีการปรับย่อลงมานะครับ เพราะนั้นการทดสอบ 1,294 เหรียญเนี่ย ก็ถือเหมือนเป็นการ mark ราคา high แล้วก็กลับกลายเป็นแนวต้านแทน ก็จะให้ดูจังหวะว่าแนวต้านแรกบางๆก็อยู่ที่ 1,294 เหรียญ แต่ว่าแนวต้านหลักๆ เรายังอยู่ที่เดิมคือ 1,307 เหรียญ ส่วนแนวรับเราก็ยังมองที่เดิมนะครับ มีโอกาสย่อลงมานะครับ ประมาณ 1,260 ถึง 65 เหรียญ ก็ยังเป็นจุดที่น่าเข้าไปซื้อเก็งกำไรอยู่นะครับ โดยเฉพาะทองคำแท่งอาจจะซื้อประมาณ 1 ใน 5 ส่วนคืนนะครับ แต่สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ เพราะว่าการลงครั้งนี้ยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะเป็นการลง รอบใหญ่ รอบใหม่นะครับ น่าจะมีการ sideway สร้างรูปแบบแกว่งตัวออกข้างในภาพใหญ่ๆนะครับ อาจจะสามเหลี่ยม ซึ่งกำลังจะมามี mark high ไปแล้วที่ 1,390กำลังจะ mark low แต่น่าจะเป็นการสร้างจุดต่ำสุดที่ยกขึ้นจาก 1,180 เพียงแต่ว่าจุด low ตรงนั้นอยู่ไหน เดี๋ยวต้องคอยจับตาดูกันอีกทีนะครับ เมื่อ SPDR ไม่ทำอะไรครับ แล้วก็เย็นนี้จะมีตัวเลข Non Farm Payroll ออกมาตอนทุ่มครึ่ง ก็ตัวนี้ก็น่าจะทำให้ เป็นตัวทำให้ราคาทองคำแกว่งนะครับ เพราะตลาดก็จะเอาตัวเลขนี้แหละมาตีความว่าทางเฟดจะยืดการลด QE หรือว่าจะ ยืดการขึ้นดอกเบี้ย ในอนาคตหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นก็ยังต้องโฟกัสกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่อไปนะครับ ราคาทองคำก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้อาจจะไม่ได้ตีเป็นราคา Gold Future ให้นะฮะ ลองคูณอัตราแลกเปลี่ยนโดยใช้แนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ แนวรับหลักอยู่ 1,265 นะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ 1,307 เหรียญนะครับ แต่แนวรับแนวต้านบางๆนะครับ จะอยู่ประมาณ 1,275 แล้วก็แนวต้านอยู่ 1,294 เหรียญ เงินบาทเริ่มอ่อนนะครับ ถึงแม้ต่างชาติยังไม่ได้มีการขายสินทรัพย์ในประเทศไทยมากนัก แต่ว่าเป็นเพราะว่าดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับ ทั่วโลกก็ สกุลเงินที่เทียบกับดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าซะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับ Security Index Future นะครับ S50M14 เมื่อเช้าสำหรับลูกค้าของ Marketing ส่วนกลางก็คงได้รับแนวต้านไปแล้วนะครับ ว่าแนวต้านอยู่บริเวณ 944 เนื่องจากเจอเส้น downtrend line กดไว้นะครับ เพราะนั้นเมื่อเช้ายืนไม่อยู่นะครับ ใครที่ได้ short ไว้ก็เป้าหมายเราอยู่ที่ประมาณ 935 936 แต่ราคาลงไปหลุด 940 อยู่แวบหนึ่งครับ ก็อย่างที่แนะนำไว้เมื่อเช้าก็คือให้ทำ trailing stop ไว้นะครับ ก็น่าจะได้อย่างน้อยก็มาประมาณ 3-4 จุดนะครับค่าคอมแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาเริ่มมายืน 944 ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่ควรจะทำการ short นะครับ รอดูก่อนว่าสามารถยืนเหนือ 946 ได้หรือเปล่า เพราะมีโอกาสขึ้นไปปิด gap เดิมหรือแนวต้านเดิมที่เราให้ไว้ 2-3 วันที่ผ่านมาบริเวณ 951 ถ้าปิด gap แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นการปิด gap แล้วลง เดี๋ยวคงต้องดูต่อกันอีกทีว่าโมเมนตัมตลาดในภูมิภาคเอเชียเป็นอย่างไร แต่การปิด gap รอบนี้ต้องบอกว่ากลุ่มพลังงานและกลุ่มแบงก์ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนสถาบันและก็ต่างชาติ เพราะฉะนั้น ยังไม่ควรจะฝืน short มากนัก ถ้าจะ short ก็ short ได้ตามแนวต้านเก็งกำไรสั้นๆ ภายในวันเท่านั้นเองนะครับ ถึงแม้จะเกิดสัญญาณ bearish divergence ภาพ day นะครับสำหรับตัว SET 50 แต่มันเป็นการ bearish divergence รอบแรก เพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่สัญญาณที่จะให้ถือ short เต็มตัวนะครับ ถ้าจะ short เก็งกำไรก็แค่สั้นๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิด bearish divergence อีกลูกหนึ่งเมื่อไหร่ ทาง Globlex ก็อาจจะแนะนำให้หยุดฝั่ง long นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมองว่า ฝั่ง long เริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะ upside น้อยลงนะครับ อาจจะเล่นเก็งกำไร short สั้นๆ มากกว่า แต่ไม่จำเป็นต้องถือข้าม